สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกจันทบาล ผู้รับจ้างงานโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
และดิฉันนางสาวนริศราแผ่นทอง ผู้รับจ้างโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราได้ลงพื้นที่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ค่ะ เราไปพบกับเกษตรกรกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ก่อนอื่นก็ขอให้คุณพ่อแนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับ ผม ผู้ใหญ่เตี้ยบุญหารนะครับ หมู่12นะครับตำบลสางท่าอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผู้เข้าร่วมโครงการ
พ่อคะ แปลงของพ่อนี่ดำเนินการ ไปถึงไหนแล้วค่ะ
ตอนนี้คือได้ขุดสระแล้วนะครับน้ำก็คือเต็มแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ พ่อมีความรู้สึกจั่งใดคะที่ได้เข้าร่วมโครงการ แล้วก็ ประโยชน์ที่พ่อคาดว่าจะได้รับจากโครงการนี้จั่งใดคะ
หนึ่งนะครับก็ดีใจนะครับ ที่ได้เข้าร่วมโครงการนะครับ ของทาง ที่มี สระกักเก็บน้ำนะครับเลี้ยงปลาและเอาไว้ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ เป็นแหล่ง น้ำ ของ ครอบครัวนะครับเลี้ยงสัตว์ต่างๆเช่นวัว เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับ
ค่ะ พ่อมีแนวทางพัฒนาต่อยอดกับโครงการนี้ไปแนวทางจั่งใดคะ
ใน สระนะครับ รอบขอบสระนะครับคือการปลูกผัก ปลูกกล้วยนะครับ ในสระนะครับก็คือเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับ
ค่ะ พ่อและชุมชนได้ประโยชน์หยังจากโครงการนี้ค่ะ
พออยู่พอกินนะครับและก็เลี้ยงครอบครัวได้นะครับและเป็นแหล่ง
ค่ะ
อาหารที่ยั่งยืนนะครับและก็
ค่ะ
ทำการเกษตร ในแปลงนาได้ต่อไปนะครับ
ค่ะ แล้ว พ่อได้ผ่านการอบรมจาก หม้องใดมาบ่คะ
จาก ศูนย์ สวนสร้างฝันนะครับและก็ ทาง ศูนย์โชคมูลพันธุ์นะครับ
ค่ะพ่อ แล้วน้องๆนี่คือเพิ่นมาดูแลเป็นจั่งใดแหน่ค่ะ
ดีนะครับ และดูแลเรื่องประสานงานต่างๆ เกี่ยวกับการช่วยเหลือ การปลูก ต้นไม้และก็ ช่วยงานต่างๆในแปลงนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้พ่อมีหยังฝากถึงหน่วยงานบ่ค่ะ
ขอขอบคุณนะครับหน่วยงานเกษตร อำเภอและสหกรณ์นะครับ ที่มีโครงการดีๆมาให้พี่น้อง นะครับ เกษตรกรและก็ขอขอบคุณพัฒนาที่ดินนะครับ ที่มีโครงการดำเนินการขุดสระและ มอบปัจจัยต่างๆนะครับให้ นะครับ อย่างให้ ปศุสัตว์นะครับ และกับประมงนะครับ ให้กับ ผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ เรื่องพันธุ์ สัตว์ต่างๆนะครับ ขอขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพ่อ
ขอขอบคุณคุณพ่อเตียบบุญหารนะคะ ที่ให้ความรู้กับพวกเฮาค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ
ครับ